ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่อยู่ทางออสเตรเลีย แล้วก็เกาหลีใต้นะคะ แล้วก็ ทุกประเทศนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ทางช่องเจ๊พัดพารวยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ วันนี้เจ๊พัดก็จะมีแนวทาง เป็นหนังสือนะคะ เป็นหนังสือ เป็นหนังสือเจ้าพ่อปากแดงนะคะ มานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนได้รับชมรับฟังนะคะ ค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ทางช่องเจ๊พัดพารวย แล้วก็ช่องบาวเสชาแนลนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ เราก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มาดูแนวทาง เจ้าพ่อปากแดงนะคะ เปิดทีเด็ดตรวจฉลากกินแบ่งลอตเตอรี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เจ้าพ่อปากแดง เรามาดูงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะว่า แต่ละอาจารย์แต่ละท่านมีแนวทาง จะตรงกันไหมนะคะ เราก็เข้าไปดูด้านในกันนะคะ ค่ะ ตามมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เจ๊พัดจะให้ดูตรงนี้ก่อนเลย ไม่ทราบว่าเห็นกัน ชัดหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะ เอาทีละครึ่ง เอาทีละครึ่งเราเลื่อนลงมานะคะ เพราะว่าเลขมันจะมีเลข บางตัว ค่อนข้างดูหน้าตรงนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นหนังสือนะคะ เป็นหนังสือของ เจ้าพ่อปากแดงนะคะ เด่นในฉบับนะคะ ให้มาสองห้าแปดนะคะ กระทิง กระทิงปลุก ให้มาที่แปดแล้วก็ห้านะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เจ๊พัดจะอ่านให้ฟังนะคะ ที่เขาจับให้จะมีแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด แล้วก็เลขสามตัวสองแปดหนึ่ง ห้าแปดเจ็ดนะคะ ส่วนเลขท้ายสองตัวก็จะมีห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้านะคะ ตรงนี้นะคะ เจ้ามือผวางวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ที่สุดของความแม่นยำตรงเพงนะคะ กระทิงปลุกตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูมหาเฮงโพเงินนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ให้มาที่สองสามห้าเจ็ดเก้านะคะ หกชุดบน อันนี้เป็นเลขหกชุดบนนะคะ สองศูนย์ สองสาม สองแปด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปดนะคะ แล้วจะเลื่อนมานะคะ แอดก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างเลย ให้ดูกันไปทีละหน้านะคะทีละครึ่งเพราะว่าตัวเลขเล็กมาก เราจะได้เห็นกันชัดเจนนะคะค่ะ คือเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วนะคะจะมี นอนเฝ้าสมบัติ จงอางยักษ์นะคะให้มาที่สองแล้วก็ห้านะคะ ให้มาที่สองแล้วก็ห้าจับคู่สองหนึ่งสองหกสองเก้าห้าหนึ่งห้าหกห้าเก้า รู้สึกจะตรงกันนะคะ อันนี้เมื่อกี้นี่ โพเงินเหมือนกันนะคะจะเป็นเมื่อกี้จะเป็นเลขชุดบนใช่ไหมคะนี่จะเป็นชุดล่างนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นชุดล่างของโพเงินนะคะ มีสองสี่ห้าแปดเก้านะคะสี่สองสี่หกสี่เก้าแปดสองแปดหกแล้วก็แปดเก้านะคะ มาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ข้างบนสุดเลยนะคะตรงนี้ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ ตรงนี้น่าจะเห็นอยู่นะคะเดี๋ยวจะจะซูมให้เห็นหมดดีกว่าหน้าถัดมานะคะหน้าต่อมาเจ้าแม่ตะเคียนนะคะเด่นมาที่สามแล้วก็เก้ารองห้านะคะเจ้าแม่ตะเคียนนะคะน้ำตาเทียนนี้ให้มาที่สามแล้วก็เก้านะคะน้ำตาเทียน ให้ทุกคนดูนะคะ แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจออีกฝั่งหนึ่งด้านนี้ก็จะเป็น เอ่อ ขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะซูมให้ดูใหม่นะคะสำหรับหน้านี้นะคะเพราะว่าตัวเล็ก จะให้ดูตรงนี้นะคะ ขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะเลื่อนลงมาด้านล่าง ตรงนี้นะคะใบโพยหวยเซียนใต้ต้นโพนะคะตรงนี้นะคะ ค่ะ แคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ต่อนะคะไปต่อกันที่ ตรงนี้นะคะตัวใหญ่เราก็จะให้เห็นกัน อย่างนี้นะคะถ้ามันตัวใหญ่เราจะให้เห็นทั้งหน้าอย่างนี้นะคะจะได้ไม่ จะได้ไม่ไม่สับสนนะคะ เจ้าป่าเจ้าเขานะคะเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ เลขรางวัลที่หนึ่งนะคะสามตัวบนสองตัวนะคะจะจับชุดให้อยู่ตรงนี้นะคะอยู่ด้านบน แล้วก็ข้อมูลเลขท้ายสองตัวนี้อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ เราก็มาดูฝั่งนี้ต่อนะคะฝั่งนี้เดี๋ยวแอดจะซูมให้ดู ตรงนี้นะคะ เราจะได้เห็นกัน ชัดๆหน่อยนะคะตรงนี้นะคะเปลวเทียนวูบสุดท้ายบันดาลโชคลาภนะคะ ในวงล้อวงกลมนี้ให้มาที่แปด เก้า สองแล้วก็หกนะคะ เขาก็จะแยกจับชุดให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เลขปักหลักสิบบนล่างมีให้ดูหมดนะคะ แล้วแอดก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะคะ เมื่อกี้จะตัวเล็ก ตรงนี้นะคะตรงนี้ เผยสามเศรษฐีไทยนะคะป้ายแดงมาแรงพลังทิพย์นะคะ ต้องเลขนี้นะคะให้บนมาที่สองตัวเดียวเลยนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ สามเด่นเหนือห้า สามกับห้าเด่นเหนือนะคะเด่นห้าชุดสองตัวศูนย์ห้าสี่ห้าเจ็ดห้า เลขนี้ต้องเลขนี้นี่ให้มาที่สองตัวเดียวเม็ดเดียวเลยนะคะ ตัวเดียวเม็ดเดียวบนบนล่างเลยนะคะบนล่างฝั่งนี้ก็บนฝั่งนี้ล่างนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาตามต่อ ไปต่ออีกหน้าหนึ่งตรงนี้นะคะตรงนี้ เจพัดจะให้ดูตรงนี้ก่อน จะได้จะได้เห็นว่าหน้าหน้าตาของหนังสือเป็นยังไงนะคะ จะได้เห็น หน้าต่อมานะคะกุมารทองนะคะแล้วก็ควายธนูแล้วก็เจ้าแม่งูจงอางแล้วก็เสาไฟฟ้า เสาไฟผีสิงนะคะอยู่ตรงนี้ แต่ตัวเลขเล็กมาก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช้างสามเสียนนะคะ พญาไม้จอมปลวกนะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะจะซูมให้ดูตรง ทีละหน้านะคะแล้วเลื่อนลงมาเพราะว่าตัวเลขเล็กเหลือเกิน กลัวจะไม่เห็นนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ กุมารทองควายธนูเมื่อกี้นะคะแล้วก็ ชัดแล้วนะคะ เราก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมา นะ ตรงนี้นะคะซูมได้ประมาณนี้นะคะ ซูมได้ประมาณนี้นะคะเจ้าแม่งูจงอางเสาไฟผีสิงนะคะ เราก็มาดูไว้นะคะว่าเจ้าไหนจะเข้าอะไรยังไงนะคะต่อมาจะให้ดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเมื่อกี้ที่บอกนะคะจะเป็นตรงนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่อยู่ ตรงนี้นะคะช้างสามเสียนนะคะตรงนี้ช้างสามเสียนนะคะ จับคู่มานะคะ ตัวเล็กมาก แอดก็จะซูมให้ดูตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมา ตรงนี้เลื่อนลงมานะคะ พญาไม้จอมปลวกนะคะ ให้มาที่เด่นห้านะคะเด่นห้ารองแปดนะคะเด่นห้ารองที่แปดนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วเราก็จะมาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะอีกหน้าหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะคะอีกหน้าหนึ่ง เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ตัวเล็กแต่ไม่ค่อยไม่เล็กมากเท่าไหร่นะคะ ซูมดูนะคะท่านผู้ชม นะคะ แล้วจะก็จะไปต่อเลยนะคะ ไปต่อที่ ตัวเลขค่อนข้างจะเล็กนะคะ เดี๋ยวแอดจะซูมให้ดูดีกว่า ซูมให้ดูไปอย่างนี้เราดูไปทีละครึ่งดีกว่านะคะ ดูไปทีละครึ่งแล้วเลื่อนลงมาแอดก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะคะตรงนี้ เมื่อกี้นะคะ สำหรับหน้าที่สิบสองแล้ว แล้วก็เลื่อนลงมา ตรงนี้ นะคะตรงนี้ เพราะว่าเลขตัวเล็กมาก แล้วบางครั้งเขาจะ ใช้หมึกสีขาวเราก็จะมองไม่ค่อยชัดนะคะ ดีกรี ไม่ได้โม้นี่จะเขาจะให้ตัวเลขเป็นตัวสีขาวซึ่งมองไม่ค่อยถนัดนะคะตรงนี้ เจ็ดสองสามสองสามสองหกสองแปดแล้วก็เก้าห้าหกห้าสามห้าหกห้าแปดนะคะแล้วส่วนเลขล่างก็จะให้มาที่หนึ่งกับเจ็ดนะคะก็จะมีหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งแปดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดนะคะตรงนี้นะคะ จะ แล้วเราก็จะมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นี่ ตรงนี้นะคะตรงนี้ ชายคลองเตยนะคะชายคลองเตยรวยรวยห้าห้าห้า ตรงนี้นะคะดูแล้วก็แคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชม ค่ะ แอดก็จะเลื่อนลงมานะคะเมื่อกี้ให้ดูหน้าเต็มไปแล้วนะคะสองใบแต่ตัวมันเล็กเลยมาขยายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ลูก ลูกเต๋าสิทธิ์อ่างทองนะคะลูกเต๋าสิทธิ์อ่างทองนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้ แคปหน้าจอนะคะ ขยายดูได้นะคะขยายดูได้ ตรงนี้นะคะ นี่ ช่องสุดท้ายนะคะตรงมหามนตรงนี้นะคะ มหามนแล้วก็ โชว์เลขเด็ดนะคะให้มาตรงนี้นะคะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วเราก็จะมา เราก็จะมาอย่างนี้ เมื่อกี้เราก็อยู่ตรงนี้นะคะ หน้าตรงนี้เมื่อกี้ซูมให้ดูนะคะ แล้ว ก็มาหน้าต่อ ถัดมานะคะ ก็จะมาดู อันนี้คือหน้าเต็มนะคะ หน้าเต็ม หน้าเต็มก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ เราดูหน้าเต็มนะคะ เราจะได้รู้ว่าตรงไหนอยู่อะไรยังไงนะคะ แล้วต่อมาแอดก็จะซูมให้ดู ทีละครึ่งหน้านะคะ เราก็มาดูทีละครึ่ง เพราะว่าตัวเลขเล็ก เล็กมากจริงๆ หน้าที่สิบสี่แล้วนะคะ รากไม้ตะเคียน คนขายพวงมาลัยให้โชคนะคะ หนุ่มกำเบอร์นะคะ ตรงนี้ ให้มา นี่นะคะ ดูนะคะ แล้วก็จะเลื่อนลงมาข้างล่าง ยังไม่หมด ตรงนี้นะคะนี่ หนุ่มกำเบอร์แล้วก็เลขบนล่างนะคะ จะมีชุดบนชุดล่างเจ้าแม่จุฑาทิพย์ก็มีนะคะ ตรงกลางที่วง ในวงกลมนะคะ เลขมีแปดสองหนึ่ง แปดสองหนึ่งห้าเก้านะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราก็มาอีกอีกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เอาทีละ ครึ่งดีกว่า ยังตัวเล็กอยู่มากเลย เอาตรงนี้ก่อนนะคะ เลขเด็ดก่อนออกให้มาที่หกแล้วก็หนึ่งนะคะ ขวานทองให้หนึ่งกับหกนะคะ จับคู่ให้ ค่ะ แล้วก็ลงมาด้านล่าง เรายังอยู่ที่หน้าสิบห้าอยู่นะคะ ถูกจริงของแท้เฮงมหาลาภ สวรรค์มีตานะคะ ตัวเลขเล็กมาก แอดเลยต้อง ทำแบบว่าซูมให้ดูไปทีละ ทีละล็อกละล็อกนะคะ จะได้ จะได้ไม่ไม่ จะได้มองเห็นชัดเจน แล้ว ลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ เลิกเลขมงคลแล้วก็สรุปทั่วประเทศเลข หน้ามางวดนี้นะคะ สองกับสามแล้วก็ห้ากับแปดให้มาที่สองแล้วก็ห้านะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะก็จะมาที่หน้าที่สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดนะคะ นี่นะคะ หน้าสิบหกแล้วก็สิบเจ็ด เดี๋ยวแอดจะให้ดูอย่างนี้ ว่ามันจะเห็นหมดไหม หมดอยู่นะคะ ตัวเลขค่อนข้างจะโอเคอยู่ ก็จะให้ดูหน้านี้ให้ดูไปพร้อมกันเลยนะคะ หน้าที่สิบหกแล้วก็สิบเจ็ด รู้สึกจะโอเคในตัวเลขที่ว่าไม่ค่อยจะเล็กเท่าไหร่ก็พอจะมองเห็นได้นะคะ แอดก็จะไม่ซูมมากก็คือจะให้ดูสองหน้าแบบนี้ไปเลยพร้อมกันนะคะ ตรงนี้ แหล่งรวม ศิษย์เจ้าพ่อปากแดงแน่เด่นโชคเงินล้านนะคะ เจ้าพ่อหมื่นล้านร่ำรวย สร้างจากเหรียญนำโชคตรงนี้นะคะ ให้มาที่สองห้าแล้วก็แปด เจ้าตำรับอาจารย์รวยทรัพย์นี่ ศูนย์สี่เจ็ดให้ศูนย์เจ็ดนะคะ ให้มาที่ศูนย์เจ็ดเด่นนะคะ ตรงนี้เราก็มาอีกฝั่งหนึ่งแหล่งรวมศิษย์เจ้าพ่อปากแดงบนล่าง หนุ่มชลบุรีรวยแน่นอนตรงนี้นะคะ มีบนล่างนะคะ มีหลักสิบหลักหน่วยให้ด้วยนะคะ ใครต้องการจะนำไปตัดเลขไปดูว่าไปเน้นตัวไหนก็ เป็นแนวทางนะคะ แนวทาง แล้วเราก็จะมาหน้า สุดท้ายนะคะ หน้าสุดท้าย ตัวเลขก็ค่อนข้างจะโอเคนะคะ แอดก็จะไม่ซูมนะคะ นี่คือหน้าที่สิบแปดนะคะ หน้าสุดท้ายแล้วนะคะ ของเจ้าพ่อปากแดงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ผลงานฝีมือล้วนๆนี่ เจ้าพ่อปากแดงตรงนี้นะคะ เลขเลขท้ายสองตัวนะคะ เลขท้ายสองตัวจากแผงตรงนี้นะคะ เลขท้ายสองตัวจากแผงสี่สิบชุดพิเศษนี่ ตัดเหลือสี่สิบชุดจากเลขร้อยตัวนะคะ โปรดติดตามทุกงวดนะคะ ว่าเขาว่าเข้ากันทุกงวดตรงนี้เลขล่างสี่สิบตัว ก็ดูกันว่าวันจะจะมีไหมนะคะ งวดนี้ เราก็ตามดูกันนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม แอด ก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ส่วนเลขจะออกตัวไหนไม่มีใครรู้นะคะ เป็นเพียงแนวทาง เลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เดี๋ยวจะมาให้ดูด้านหลังอีกนะคะว่า อ๋อ นี่เป็นใบตรวจลอตเตอรี่นะคะ เราก็จะ ให้ดูตรงนี้กัน เราก็จะให้ดูตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปแนวทางเกี่ยวกับใบเรียงเบอร์ใบตรวจลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็ แนวทางจากหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์นะคะ ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็กดติดตามกด กระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเจ๊พัดพารวย แล้วก็ช่องบ่าวเสชาแนลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้าพ่อปากแดงก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใน หวยล็อกนะคะ หวยล็อกนะคะ แอดจะมานำเสนอต่อจากคลิปนี้นะคะ กดติดตามไว้นะคะ ท่านผู้ชมกดติดตามไว้นะคะ ใครที่ชื่นชอบแนวทางสำหรับ แนวทางตัวเลขแม่นๆในหนังสือที่ว่าเป็นตำนานนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ